มงคลสามสิบแปดบทที่เก้าเนี่ย อันนี้เราก็มาใกล้จะ สุดท้ายแล้วนะ อี พี นี้ก็ลองสุดท้ายแล้วนะ อี พี ที่เก้าเนี่ยมันเอ่อไม่ใช่ไอ้บทที่เก้าเนี่ยมันจะเป็นเอาเอาเนื้อบาลีก่อนนะตัปโปจะธัมมจริยาจะ อริยสัจจะนะดัสนัง นิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังนะในบทที่เก้าเนี่ยก็จะมีอยู่ไอ้สามประการไอ้มีอยู่สี่ประการนะมีสี่ประการ ซึ่งอันนี้เนี่ยจากที่เราเอ่อทำมาตั้งแปดอีแปดบทแล้วเนี่ย มันก็จะมี เอ่อเป็นการวางตัววางตนของแต่ละคนโดยเฉพาะไอ้ อี พี ที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของคันติจโซวจสะคือสัมมนานาจารสนังคือเข้าไปเห็น ครูบาอาจารย์เป็นการมารยาทในการเข้าไปหาครูบาอาจารย์เสร็จแล้ว เมื่อได้รับคำสั่งสอนนะการเรียนธรรมชากฉาเนี่ย คือได้ได้รับฟังคำสั่งสอนมาแล้วนะ คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นการดูแลตัวเองแหละครับเนี่ยเออเขาเรียกปะตะโปจะธรรมจริยาจะนั่นคือ คือตะโปเนี่ยเขาเรียกว่าการบำเพ็ญตบะนะเป็นมันเป็นภาษาสมัยก่อนนะนะ สมัยใหม่นี่มันเหมือนกับเรามีวินัยอ่ะเราต้องมีวินัยในตัวเองเอ่ออัตหิอัตโนนาโถประมาณนั้นอ่ะ <laughs> คือเราจะต้องทำได้เราต้องมาบังคับตัวเองทำให้ได้ คือมามาตั้งใจในการทำตัวนี้ให้ได้เนี่ย <laughs> ความหมายมันเป็นอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่ให้เราเข้าไป นั่งสมาธิอยู่ในป่าอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไอ้ไอ้นั้นนะมันมันเป็นวิธี การแปลอ่า ตั้งแต่ร้อยกว่าปีที่แล้วนะ <laughs> ตั้งแต่ ก็เขาทำมาตั้งแต่รัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเนี่ยนะร้อยกว่าปีนะ ไอ้ ไอ้เรื่องการแปล ธรรมะพวกนี้นะ รัชกาลที่สี่เนี่ยทั้งท่านสมณะทั้งอะไรทั้งไอ้ ท่านวชิรญาณวโรรสอ่ะ แล้วก็พากันเอาหนังสือพวกนี้มาแปลแล้วมันเป็นสำนวนของรัฐสองสำนวนสมัยก่อนซึ่งจริงอยู่มันก็เป็นมันก็เป็น concept ที่มันเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละแต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยมันมันจะทำให้เรา ตีความไป มันไปคนละอย่างกันนะ คราวนี้เนี่ย ขอย้ำว่าไอ้ไอ้ตัวมงคลสามสิบแปดเนี่ยมันมันเป็นวิธีปฏิบัตินะมันเป็นตัวที่กระทำประพฤติปฏิบัติอะ ด้วยกายวาจาเนี่ยเป็นหลักนะ ส่วนคราวนี้มันจะไปเห็นผลนะในใน อี พี ที่สิบเนี่ยมันจะเป็นผลของมันใน อี พี ที่เก้าจะเริ่มเห็นนะจะเริ่มเห็นนะอย่างเช่นไอ้เนี่ยไอ้ตาเพนตบะเนี่ยคือให้เลยพอหลังจากที่ ที่เราฟังจากอาจารย์ไปเสียสนทนาธรรมมาแล้วมีอ่าเรียกว่าธรรมะไอ้เรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย การประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยมันไม่ใช่ไปออกบวชหรือมาถือศี